ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย อย่าไปตั้งใจจนเกินไป จะมองข้ามการปิดเปลือกตานะจ๊ะ ต้องพอดีพอดี ปลือตานิดนิด อย่าไปบีบเปลือกตานะจ๊ะ ถ้าเราหลับตาเป็นเนี่ย ร่างกายมันจะผ่อนคลายไปเองเลย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ในเรื่องราวของโลกภายนอก เรื่องคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ ภารกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวเนี่ย เราต้องปลดต้องปล่อยต้องวางจริงๆ ต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งจริงๆ ทำใจให้เกลี้ยงเกลี้ยง เหมือนไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเลย ใจมันต้องเกลี้ยงเกลี้ยงมันถึงจะกลับเข้าไปสู่ภายในได้ อย่างง่ายๆ ต้องฝึกบ่อยๆฝึกซ้ำๆจะได้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็ชินไปในที่สุด ต้องปล่อยวาง เพราะว่า สิ่งเหล่านั้นตายแล้วก็เอาไปไม่ได้จริงๆ เป็นแค่เครื่องอาศัยชั่วคราว พึ่งพาซึ่งกันและกัน ชีวิตจริงๆของเรานั่นคือหยุดกันนิ่งเท่านั้น ที่เราเกิดมาแต่ละครั้งเนี่ย เพื่อ ทำใจให้หยุดให้นิ่ง แต่ชีวิต จำเป็นจะต้องมีปัจจัยสี่ เพื่อหล่อเลี้ยงสังขาร ประคับประคองสังขาร ให้เป็นอยู่ได้ เพื่อจะได้มาทำใจหยุดนิ่งเนี่ย แล้วก็ต้องจับหลักของชีวิตให้ได้เนี่ยเกิดมาทำไมเนี่ย อะไรคือเป้าหมายของชีวิต เราก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไร ตรงนี้สำคัญนะจ๊ะ โดยศึกษาต้นแบบคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ถ้าพูดถึงการมี สิ่งภายนอก ท่าน มีมากกว่าเราเยอะแยะ แต่ท่านก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งเลย ทั้งๆที่ท่านมีมากกว่าเราเยอะแยะ ทั้งเรื่องรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขอำนาจวาสนาบริวารอะไรต่างๆ ในทางโลกโลก ที่ชาวโลกจะพึงมีเนี่ย ท่านมีมากกว่าใครเนี่ย แต่ก็ไม่อะไรอาวรณ์ในสิ่งเหล่านั้นเลย กับปลีกวิเวก เพื่อมาทำใจหยุดนิ่งแสวงหา หนทางพ้นทุกข์ เพราะชีวิต เป็นทุกข์ ทุกข์ที่เราเห็นได้ชัดเจนก็ได้แก่ ทุกข์จากความแก่ ความเจ็บ ความตายเราก็เห็นของคนอื่นเขา เกิดแก่เจ็บตายนี่เราเห็นกัน การพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งไรไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเหล่านั้น เป็นความทุกข์ทรมานของชีวิตเท่านั้น เพราะนั้นจะดับทุกข์ได้นี่ต้องปล่อยวาง อย่างน้อยค่อยๆปล่อยวางในช่วงที่ เราจะได้เจริญสมาธิภาวนาเนี่ย ฝึกหัดปล่อยวางทีละเล็กทีละน้อย ใจจะได้หยุดนิ่ง จะได้เข้าถึงเป้าหมายของชีวิต ได้เริ่มต้นหยุดใจที่กลางกาย ใจต้องหยุดให้ได้ นิ่งให้ได้ ซึ่งเราก็ต้องต่อสู้กับ เรื่องความฟุ้งเป็นหลัก ความง่วงเป็นเรื่องถัดๆมา แต่ความฟุ้ง เพราะจิตของเราเนี่ยมันคุ้นเคยกับการนึกคิด ในเรื่องภายนอก โลกภายนอก จะยากกับตรงนี้นิดหนึ่ง แต่ยากไม่มาก ยากพอสู้ สู้แล้วก็ไม่ยาก แต่ต้อง รู้หลักวิชาเนี่ย ในการปล่อยวางนี่ช่วยได้เยอะ ฝึกให้ติดเป็นอุปนิสัย การผ่อนคลาย ร่างกายและจิตใจ และการนึกถึงสิ่งที่ทำให้ใจเราบริสุทธิ์สูงส่ง เช่นเรื่อง รัตนตรัย เรื่องพุทธเจ้า ธรรมสงฆ์ หรือง่ายที่สุดคือเรื่องบุญที่เราได้สั่งสมมา ได้เริ่มต้นจากบุญที่ เรานึกครั้งใดเป็นปลื้มปิติสุข ทุกครั้ง เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน เวลาเราอยู่ตามลำพังที่บ้านเนี่ยนะจ๊ะ นึกถึงเรื่องบุญ บุญอะไรก็ได้ ที่เรานึกทีไรก็ปลื้ม ปีติสุข ทุกครั้งเลย พอนึกภาพแล้วนั่นก็เกิดขึ้น ใจเราก็จะผ่องใส บริสุทธิ์ พอใจผ่องใสมันก็จะนิ่งตั้งมั่นอยู่ภายใน หลังจากที่เรา ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง และจะทำให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นด้วยว่า อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร คืออย่าไปผูกพันมากเกินไป เอาพอดีพอดี พอเป็นเครื่องอาศัย ถึงเวลาก็ทิ้งเลยตัดใจทิ้ง ใจก็จะได้นิ่งกลับเข้ามาสู่ภายใน เนี่ยต้องฝึกซ้ำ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  ทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืน ควบคู่การทำมาหากิน ถ้าเราฝึกบ่อยๆมันก็จะคล่อง คือแม้ข้างนอกเคลื่อนไหว แต่ข้างในมันก็หยุดนิ่ง ชีวิตของเราก็ เป็นชีวิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ แม้ยังข้องเกี่ยวอยู่กับโลก แต่ก็ไม่ติดข้อง ไม่เหมือนปลาอยู่ในข้อง ใจจะมีที่พึ่งอยู่ภายใน เวลาเราปล่อยวางมันก็นิ่งปุ๊บเข้าไปข้างใน ต้อง ให้ได้อย่างนี้เนี่ยฝึกไปเรื่อยๆ เวลาที่เหลืออยู่ในโลกก็ลองฝึกดูนะจ๊ะ วางใจนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆให้ฝึกนิ่ง นุ่ม เบาๆสบายๆต้องสบายสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องใจเย็นเย็น อย่าไปตั้งใจเกินไป นะปรับให้มันพอดีพอดี ปรับพอดีพอดี แต่เราเริ่มรู้สึกว่าเรากดลูกในตาไปดู ต้องพร้อมเสมอสำหรับการเริ่มต้นใหม่ คือเผยอเปลือกตาขึ้นมานิดหนึ่ง เปลือ และเอาใหม่ลองฝึกไปเรื่อยๆฝึกซ้ำซ้ำซ้ำฝึกขึ้นไปอย่างนี้ สักวันเราต้องยกชั้นให้ได้ในห้องนี้ ต้องเข้าถึงให้ได้ ขอให้ทำให้มันถูก หลักวิชาเนี่ย อย่างง่ายๆต้องง่ายๆทำง่ายมากก็ได้ง่ายมาก ทำยากมากมันก็ไม่ได้ได้ยากมาก ไม่ว่าจะเป็นโลกิยทรัพย์หรือว่าอริยทรัพย์ เพราะนั้นค่อยๆวางใจกันไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ๊ะ